สวัสดีค่ะท่านผู้ชม นางแม่มาแบ่งปันความฝันอีกแล้วนะคะ วันนี้มี 1 2 3 4 5 มี 5 ความฝันมาแบ่งปันค่ะ ท่านผู้ชมดูเลยนะคะ ท่านผู้ชมรีบนะคะ ก็แคปหน้าจอแล้วก็ไปอ่านเองไปพิจารณาเองอีกทีนึงนะคะ แต่ถ้าใครไม่รีบค่ะ มาฟังรายละเอียดที่นางแม่จะบอกนะคะ มีรายละเอียดเพิ่มเติมดังต่อไปนี้ค่ะ เริ่มต้นลงที่ฝันที่1นะคะ ผู้ฝันค่ะ ฝันเห็นพระเจ้าวรวงศ์เธอเจ้าฟ้าอาทิตยาธรมาเป็นหัวหน้างานในสำนักงานค่ะ สำนักงานเลขที่นะคะ 140 ค่ะ พระองค์เจ้าประสูติวันที่ 5 เดือน 5 2527 นะคะ ฝันที่2ค่ะ ฝันเป็นฝันของลูกสาวนะคะ ลูกสาวบอกว่าคุณแม่ขาคุณแม่ขาหนูฝันเห็นเลขสีแดงเลยค่ะ 059 นะคะ ฝันที่3ค่ะ ฝันว่าผีพาขี่รถเหาะค่ะ ผีพาขี่รถเหาะนะคะ ทะเบียนในฝันนะคะ 6499666 หรือว่าตอง6นะคะ อีกที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าทะเบียนนะคะที่พาเขาขี่เหาะไปนะคะ โดยที่ผีเป็นคนขับค่ะ ทะเบียน 6499666 ค่ะ แต่ว่าทะเบียนจริงๆที่เขามีรถใช้จริงๆนะคะ ทะเบียน 1-707 ค่ะ ฝันว่าคุณตาที่เสียแล้วนะคะ มาบอกเลข 64 65 นะ แต่อันนี้ผู้ฝันไม่ได้แบ่งปันว่าคุณตานะคะ อายุเท่าไหร่นะคะ ส่วนฝันที่5ค่ะ ฝันว่าน้าขับรถ ทะเบียนนะคะ 5664 ทั้งคืนเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ท่านผู้ชมชอบความฝันไหนบ้างคะ มีแปลตัวเลขที่แปลรายละเอียดออกมาย่อยๆ โดยมากจะเป็นที่ตัวอายุนะคะ แล้วก็ตัวเลขสีแดงบอกชัดๆ ทะเบียนเลขเหาะ แล้วก็ตัวเลขที่คุณตาบอกมาเลย 6465 ค่ะ แล้วก็ทะเบียนที่บอกว่าน้าขับรถทั้งคืนนะ ก็คือทะเบียน 5664 ค่ะ ส่วนมากเราก็จะไปมองไปที่ทะเบียนเลยนะคะ นางแม่ก็นำความฝันมาฝากแค่นี้นะคะ มาปุ๊บไปปั๊บค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาท่านผู้ชมนะคะ ยุค 5G ค่ะ นางแม่ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ แบ่งปันความฝัน แบ่งปันเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ นางแม่ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ